สวัสดีครับเพื่อนๆทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่พวกเราเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ พี่นัทกับบังก็เตรียมรถและเตรียมตัวเตรียมสัมภาระกันตั้งแต่ตอนเย็น พอถึง3 ทุ่มพวกเราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพกะว่าจะเดินทางไปถึงดอยอินทนนท์เชียงใหม่ก็เช้าพอดีทริปนี้มีผู้ร่วมเดินทางไปทั้งหมด6 คน แล้วก็กะว่าจะเที่ยวกันอยู่ที่นั่น5 วัน 4 คืน พวกเราเดินทางกันวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ก็กะว่าจะไปเค้าดาวกันที่ดอยอินทนนท์ ดอยที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทย พวกเราโชคดีมากที่เลือกเวลาเดินทางได้ถูกต้อง ไม่เจอรถติดตามข่าว เดินทางมาถึงดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ก็ในเวลา 6 โมงเช้าพอดี วันนี้พวกเราก็เลือกมาพักกันที่ชลธารแคมป์ ผู้คนมากมายต่างก็ขึ้นมาบนดอยอินทนนท์ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันในคืนนี้ คืนที่พวกเราจะผ่านคืนสุดท้ายของปีไปด้วยกัน เช้านี้กี่องศานะ 10 น่าจะเจอเลขตัวเดียวค่ะทริปนี้ หลังจากที่พวกเราหาที่ปักหลักกางเต็นท์ได้เรียบร้อยแล้ว พี่นัทก็ขอตัวสลบสักครู่ หลังจากที่ขับรถมาทั้งคืน ส่วนบังก็ขอใช้เวลานี้สำรวจสถานที่และธรรมชาติภายในแคมป์ก่อน
Wow.
เดินไปดูนู้นดิ ไม่เดินอ่ะ
ก็จะเดินย้อนไปนู้น
เอาเหรอ
สวย
เด็
มีคนเยอะมาก เดินแบบ
ชลธารวิว เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนยอดดอยอินทนนท์ที่ปกติแล้วคนก็ไม่ได้เยอะแบบนี้นะครับ วันนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เลยควรจะดูแน่นๆไปหน่อย เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาพักก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเพจทาง Facebook ก็เลยนะครับ มีรีวิวสวยๆเต็มเลย พี่นัทตื่นมาก็จัดแจงย่างเนื้อย่างกุ้งมานั่งกินชิวๆเป็นออเดิร์ฟกันก่อน และแล้วดวงอาทิตย์ก็ลาขอบฟ้า เวลาที่พวกเรารอคอยก็เริ่มเข้ามาถึง
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะที่ดอยอินทนนท์ก็ อุณหภูมิกำลังดีนะฮะนี่ได้ยินเสียงพลุละ ดูไอที่ปากนะฮะ ก็ถือว่าเย็นกำลังดีนะฮะเดี๋ยวก็มาดูกันว่ายิ่งดึกกว่านี้อุณหภูมิจะเป็นเลขตัวเดียวหรือเปล่า
ด้วยอากาศแบบนี้ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าชาบูหรือปิ้งย่างอีกแล้ว
มันจะอร่อยไหม
แต่ถ้าใครอยากจะกินหมูกระทะ ที่นี่เขาก็มีบริการให้นะครับ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่พองาม ก็เริ่มบรรเลงได้เลยครับ
สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้สอง
ตอนนี้ก็มานั่งผิงไฟนะฮะรอเวลาเขาดาว ก็จะรอ ฟังเสียงพลุดูพลุสวยๆแล้วก็เข้านอนพรุ่งนี้เช้าเราไปดู ดวงอาทิตย์ขึ้นกันบนยอดดอยอินทนนท์ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับ เรากำลังจะขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์เป็นศูนย์เรดาร์ของกองทัพอากาศนะครับ เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแสงแรกของปีกันที่นั่น
ตอนนี้เราก็มาที่กองทัพอากาศนะฮะสถานีรายงานดอยอินทนนท์ คนค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนี้ประมาณตี 5 8 องศา
เข้ามาถึงก็ละลานตาด้วยร้านค้าที่มีอยู่เต็มสองข้างทาง ประกอบไปด้วยผู้คนที่หลั่งไหลมาดูแสงแรกของปีกันที่นี่กันมากมาย
นี่คือ ของกิน
นี่คืออะไรที่เขากินกันอ่ะ เป็นกระทง ตัวอะไรอะ ตัวอะไร
หนาวๆแบบนี้เราก็มากินไข่ลวก กินโจ๊ก กินน้ำชาแก้หนาวรอพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
เนี่ยหอพระ แม่แล้วชี้ไปบนเขา อันนี้หอพระนะเดี๋ยวเรามาดูดาวกันเอ้ยไม่ให้ดูดาวดูดวงอาทิตย์ขึ้น แสงแรกของปี ตอนนี้ทุกคนมาดูแสงแรกของปีนะครับ
จ้าซะเหลือเกิน
ขาวๆที่เราเห็นนี่แม่คะนิ้งนะครับ
หลังจากที่เราชมความงามของดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว พวกเราก็เดินทางขึ้นไปปักหมุดบนจุดสูงสุดบนยอดดอยอินทนนท์เพื่อเป็นการยืนยันการมาถึงของพวกเราอย่างเป็นทางการ
ขวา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 ดูขวา
บ้างสวย
ไปลงลง
ลงมาจากยอดดอยถึงที่พักแม่บิวก็เริ่มบรรเลงอาหารเช้าเพื่อรอเด็กๆตื่นกัน
นัวเข้าไป
เราบ้างเลย
เช้าๆน้ำค้างก็ระเหยนะครับ ก็เป็นภาพที่แปลกตา
หลังจากทานอาหารเช้าแล้วพวกเราก็เปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยครับ ตั้งใจว่าจะนอนที่นี่2คืน แต่ไม่เอาดีกว่าครับหนาวมากเราเลยเปลี่ยนที่นอนกันคืนนี้ ส่วนพวกเราจะไปพักที่ไหนนั้น ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามพวกเราใน EP ที่2นะครับ แต่ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย